โอ้ฉะนั้นของ อันนี้สล็อตนะครับผ่านไปครึ่งทางสล็อทยอมรับสภาพลิเวอร์พูลห่างชั้นอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้นะครับ ทางด้านของอาร์เนสล็อตกุนซือลิเวอร์พูลครับยอมรับว่าอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยอยู่คนระดับกับลิเวอร์พูลละหลังออกสตาร์ทครึ่งซีซั่นแรกไม่ดีและทำท่าว่าจะพลาดการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับนำห่างลิเวอร์พูล12 คะแนนในเวลานี้นะขณะที่แมนซิตี้ทิ้งไปแล้ว8แต้ม หลังพวกเขาทำได้เพียงเสมอลีดส์ยูไนเต็ดแบบไม่มีสกอร์ในบ้านตัวเองวันขึ้นปีใหม่สำหรับลิเวอร์พูล สล็อตก็พูดอย่างตรงไปตรงมาสล็อตบอกว่า ความเป็นจริงคือ2ทีมนี้ค่อนข้างห่างไกลจากพวกเราละและเราก็ไม่ควรมองไปยัง2ทีมนี้ในเวลานี้หรอกนะ เรามีปัญหาของตัวเองมาตลอดตอนนี้เราไม่แพ้ใครในเกมลีกเนี่ย7นัดติดต่อกันแต่หากคุณบอกว่ามันรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขากำลังโบยบินในลีกแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ทุกนัดที่เราลงสนามมันคือการทำงานหนักส่วนใหญ่แล้วเราน่าจะเป็นทีมที่ดีกว่าทีมอื่นๆแต่นั่นก็ไม่เพียงพอ ผมจะพยายามผลักดันและนักเตะก็จะผลักดันเพื่อไปอยู่ในสถานการณ์ที่เราสามารถสร้างความแตกต่างได้มากขึ้น และหวังว่าเราจะค้นพบกับช่วงเวลาที่เราสามารถโบยบินได้ในฤดูกาลนี้แต่สำหรับในช่วง 19 นัดแรกนั้นมันคือการต่อสู้อย่างต่อเนื่องใกล้เคียงกับคนอื่นบางทีก็โชคดีบ้างบางทีก็โชคร้ายนะครับ วันนี้ก็คือการเปิดใจของทางสล็อตนะยอมรับว่าลิเวอร์พูลห่างชั้นกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้เกินไปหลังจากผ่านไปครึ่งทาง ฉะนั้นของอูไนเอเมรี่คอนเฟิร์มเตรียมฉีกสัญญายืมเอลเลียตนะฮะก็คือตัดสินใจไปแล้วนะครับ ไม่น่าจะไหวละกับแอสตันวิลล่านะครับต้องกลับลิเวอร์พูลอย่างเดียวเท่านั้นถ้าหากว่าฉีกสัญญาเรียบร้อย อูไนเอเมรี่นะครับกุนซือวิลล่ายืนยันแล้วว่าสโมสรจะหาทางยกเลิกสัญญายืมตัวฮาวิเอลเลียตเนาะกองกลางจากลิเวอร์พูลครับเพื่อเปิดทางการซื้อนักเตะใหม่ในตลาดมกราคมนี้ วิลล่าเซ็นเอลเลียตมาแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดต่อซัมเมอร์หากสามารถลงสนามครบจำนวนเกมที่กำหนดนะครับ อย่างไรก็ตามครับชนะฮาวิเอเลียตครับไม่ได้ลงสนามตั้งแต่วันที่2ตุลาคมและลงเล่นไปแล้วแค่5เกมรวมทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลนะครับ ฉะนั้นของเอเมรี่ก็กล่าวก่อนพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันนี้บอกว่า พวกเรามีประเด็นของฮาวิเอเลียตผมให้ความเคารพอย่างเต็มที่นะเพราะเขาเป็นมืออาชีพที่ดีมากๆเป็นคนที่ดีแล้วก็มีความเคารพมันเป็นสิ่งที่ผมต้องตัดสินใจเขาเป็นนักเตะและคนที่ดีมากๆเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเอง หลังจากนี้หากเขาย้ายออกไปเราก็จะสามารถพยายามใช้สถานการณ์นี้ทำงานบางอย่างให้ดีนะ ปัญหาที่เรา พบกับฮาวิก็คือในปีนี้เขามีสัญญายืมตัวหากว่าเขาลงสนามกับเราก็ต้องซื้อเขา เราตัดสินใจไปเมื่อ2เดือนที่แล้วว่าจะไม่เซ็นสัญญากับเขาแล้วใช้เงินไปกับสิ่งที่เราต้องการ เขาลงซ้อมพร้อมพฤติกรรมที่ดีในทุกๆวันแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับเขาและพวกเราแต่นี่คือฟุตบอลบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็คือการพูดใจแบบพูดไปแบบตรงไปตรงมาสำหรับทางด้านของอูไนเอเมรี่คอนเฟิร์มว่าเตรียมฉีกสัญญา ยืมตัวฮาวิเอเลียตนะครับเตรียมฉีกสัญญาทิ้งแล้วส่งตัวกลับไปที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวรอการเจรจาขั้นต่อไป